แดดแรงๆอย่างนี้ต้องหาอะไรกิน แก้ง่วงตอนบ่ายๆหน่อยนะครับทุกคน มาดูนะครับวัตถุดิบของเรานะครับ ก็มีพริกกับมะขามนะครับ แล้วก็ปลาร้าของเรานะครับ สูตรเด็ดนี่ครับขั้นตอนนะครับ ใส่พริกลงไปในครกนะครับ แล้วก็ตำนะครับตำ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 ให้ละเอียดครับ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับ วัตถุดิบหลักของเราก็คือมะขามนะครับ นี่แหละครับ หักใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป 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 นี่นะครับ ใส่ลงไปฮะโอ้ยากนิดนึงนะฮะมะขามลูกใหญ่มากนะครับนี่ครับ ได้มาครึ่งครกนะฮะตำครับตำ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 ครับตำเข้าไปฮะนี่ครับ เรียบร้อยละเอียดนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องปรุงเรานะครับ มีน้ำปลานะฮะนี่ครับน้ำปลานิดหน่อยนะฮะน้ำตาลครับใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานนิดนึงนะครับโรยลงไป แล้วก็นี่ครับทีเด็ดของเราน้ำปลาร้านะครับ สูตรประจำที่บ้านของเรากินนะฮะใส่ลงไปเลยครับ1 ทัพพีนะครับยั่วๆนะฮะแล้วก็นี่ได้ออกมาแล้ว ไปกินกันได้เลย